รู้เหตุรู้ผลรู้กรรมและผลของกรรมฉะนั้นตัวศีลคือความไม่โลภศีลคือความไม่โกรธศีลคือปัญญาจึงสำคัญกว่าชีวิตเนี่ยเขาจะเห็นรายละเอียดตรงนี้ไงโยม พอไปเห็นรายละเอียดตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาเขาก็เลยรักษา ไม่ให้ความโลภมาแทรกใจไม่ให้ความโกรธไม่ให้ความหลงยกตัวอย่างเช่นนะพระภิกษุรูปหนึ่ง นะพระภิกษุรูปหนึ่งท่านก็เดิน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 ไปใช่ไหมต่อมาท่านหมดแรงเนี่ย พอหมดแรงท่านก็ล้มฟุบลง ล้มฟุบลงต้นต้นมะม่วงนั่นแหละไอ้ทีนี้ก็ไอ้ลูกมะม่วงก็อยู่ต่อหน้าท่านนั่นแหละมะม่วงสุกนะ ท่านก็ ไม่มีอะไรลงท้อง ไปไปมาท่านก็พิจารณาว่าตั้งแต่บวชมาเราไม่เคยล่วงละเมิดเลย เราไม่เคยรับอาหารจากการไม่ได้ประเคนเลย ถ้าเราเอาอาหารนี้ด้วยการกินเข้าไปมันจะเป็นอาบัติทุกคำกลืน อย่ากันนั้นเลยศีลสำคัญกว่าอวัยวะศีลสำคัญกว่าชีวิต พอพิจารณาอย่างนี้ปราโมทย์ปีติก็เกิดขึ้นท่านก็นอนสลบไป มีอุบาสกคนหนึ่งมาเห็นเข้าเอ๊ะเป็นยังไงเนี่ยเข้ามาก็ประคับผงมให้ท่านลุกขึ้นมา แล้วก็ไปไปมามาก็ พระท่านก็เอามะม่วงนั้นมาคั้นเออไม่ใช่โยมอุบาสกนั้นคั้นคั้นมะม่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วก็ถวายท่านก็กรอกใส่ปากท่านท่านก็ฟื้นขึ้นมา ก็ถามว่า ทำไมพระคุณเจ้าจึงไม่กัดเองกินเอง บอกอาตมาไม่ได้ไม่มีคนประเคนให้ เพราะว่า เมื่อ อาตมาไปกินเหล่านี้เข้าไปเป็นอาบัติติดตัวถ้ามาใจขาดตายก็มีอบายทุกขติวิบัตินรกไม่คุ้มเลยอาตมาฝึกในการที่ ประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกไว้พระอุบาสกพิจารณาโอ้โหท่านนี่ ศีลสำคัญกว่าชีวิตก็เลยแบกพระรูปนี้ใส่บ่า แล้วก็เดินไป ในขณะที่ท่านหมดแรงอยู่บนบ่าอุบาสกนั้นนะท่านก็พิจารณาไง ท่านผู้นี้ไม่ใช่ญาติเรา ท่านผู้นี้ไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เราไม่ใช่ปู่ตายายยายเรานี่เขาทนแบกเราเพื่ออะไรเนาะเนี่ยก็พิจารณาโอ้ศีลนี่เอง เราตั้งแต่บวชมาเราไม่เคยล่วงละเมิดสิกขาบทข้อฝึกที่เราสมาทานตั้งแต่ออกจากโรงอุโบสถนั่นเลยว่างั้นเถอะพอพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอะไรเกิด เกิดความไม่เดือดร้อนใจ เพราะความไม่เดือดร้อนใจก็เป็นปัจจัยแก่ปราโมทย์ ปราโมทย์ก็เป็นปัจจัยแก่ปีติ ปีติก็เป็นปัจจัยแก่ความสงบความสงบก็เป็นปัจจัยแก่สุขโสมนัส สุขโสมนัสเป็นปัจจัยแก่สมาธิพอสมาธิตั้งมั่นก็สมาธิเป็นประทัดฐานพิจารณาขันธ์ ด้วยความเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในที่สุดจริงท่านก็เลยบรรลุไง บรรลุอยู่บนหลังอุบาสกนั้นน่ะ เนี่ยอานิสงส์ของการที่ว่า ท่านเห็นว่าศีลสำคัญกว่าชีวิตเลยเป็นปัจจัยท่านแทงตลอดอริยสัจได้เป็นพระอรหันต์บนบ่าของอุบาสกนั้นอย่างนี้เป็นต้น นี่นี่ข้อข้อหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง มีมีพระท่านไปประพฤติปฏิบัติกันนะโยมนะ ในปฏิบัติกันเนี่ยท่านก็ให้อนัตสัญญากันเนี่ยว่าเออเนี่ยเออบอกว่าจะไม่พูดกันแล้วจะเร่งขวนขวายท่านไปสามสิบรูป ในสามสิบรูปนั้นสิบห้าวันท่านจะมาลงอุโบสถกันเนี่ย พอครบสิบห้าวันท่านก็มาลงอุโบสถปุ๊บเอาหายไปสิบห้ารูป ท่านก็เอ๊ะอะไรเกิดขึ้นในหมู่เราเนี่ยจากนั้นเลยต่อไปนะถ้าเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น ขอให้แจ้งกันได้ประกาศกันได้บอกกันได้ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนในการบำเพ็ญสมณธรรม ในขณะที่กำลังเจริญสมณธรรมอยู่ตอนกลางคืนนั้นแหละ มีเสือตัวหนึ่งมันย่องย่องมามันก็ตะปบเพราะท่านเผลอสติไง ตะปบแล้วก็ลากท่านปุ๊บท่านก็เลยตะโกนบอกว่าเสือ ว่างั้นตะโกนบอกช่วยบอกว่าเสือเล่นงานข้าพเจ้าแล้วเนี่ยเสือมันก็ลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปมันพอมันเห็นว่าคนเดินมาเนี่ย ถือคบเพลิงวิ่งมาด้วยมันก็รีบลากลากลากไปวิ่งขึ้นไต่ขึ้นบนหน้าผา ไอ้เจ้าพระท่านยังไม่มรณภาพยังไม่ตายไงตายขึ้นไปเบ็ดเสร็จพระที่พากันมาสิบกว่าองค์มองขึ้นไปข้างหน้าข้างบนไม่ช่วยช่วยไม่ได้แล้ว ก็เลยพากันตะโกนบอกว่าท่านสัตบุรุษเอ๋ย อันธรรมดาเนี่ย มรรคผลนิพพานเนี่ย สามารถจะเกิดได้แม้การเผชิญปัญหาและความอุกฤษที่สุดของชีวิต ในศาสนาของพระชินเจ้าของพวกเรา ทุก ทุกระดับ ไม่เคยปล่อยผ่าน สามารถเอามาเป็น ปัญญาได้หมดปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตสามารถพลิกผันให้เป็นปัญญาได้ในทุกระดับ ท่านจงใคร่ครวญและนึกถึงคำสอนพระเจ้าไว้แล้วก็พากันกลับหมดเลย พระรูปนี้แรงหมดแล้ว เสือมันตะปบจนหมดแรงหมดแล้ว ก็นอนอยู่บนนั้นน่ะ นักเข้านักเข้าเสือมันก็เริ่มกินแล้ว กัดข้อเท้ากึดกึดกึด ข้อเท้าหนึ่งขาดข้อเท้าหนึ่งขาดท่านพิจารณาเลยรู้ไหมตั้งแต่ท่านบวชมา ท่านไม่เคยล่วงละเมิดข้อฝึกสิกขาบทเลย พอพิจารณาศีลอย่างเงี้ยด้วยเจตนาศีลเจตสิกศีลสังวรศีลอวิติปาติโมกข์สังวรศีลก็บริบูรณ์อินทรีย์ แต่ท่านเผลอสติไปอะไรแล้วแต่เนี่ยท่านพอพิจารณาอย่างเงี้ย ทุกขเวทนามันหาย จิตมันเกิดปราโมทย์โยม กายกับใจเนี่ยเวลาใจมันเกิดปราโมทย์ขึ้นมาเนี่ยมันข่มทุกขเวทนาทางกายได้ไง ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิมันตั้งขึ้น ทุกข์ไม่เกิด อันเนี้ยรับประกันได้ ถ้าท่านทั้งหลายไปผ่าตัด ไปเผชิญปัญหาชีวิตไปถูกทุบถูกตี ถ้าท่านศีลดีๆแล้วท่านพิจารณาเถอะ ว่าท่านรักษาศีลไม่ใช่รักษาศีลแบบทื่อๆเป็นการรักษาศีลแบบพิจารณาใคร่ครวญจนเห็นความจริงของชีวิตน่ะ จนเห็นกลัวกุศลศีลมันมันออกมาเป็นดอกเป็นผลจริงๆอ่ะท่านพิจารณาเถอะแล้วท่านจะเห็นจะเกิดปราโมทย์เกิดปีติสุขโสมนัสจะเกิดขึ้นและทุกขเวทนาทางกายจะถูกข่มใจจะเป็นสมาธิ พอท่านได้จิตเป็นสมาธิอย่างเงี้ยท่านก็ โลดแล่นเข้าสู่วิปัสสนาญาณ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเท้าสองข้างขาด นี่เห็นไหมเท้าขาดนะเสือมันก็กินต่อไปเรื่อย ท่านก็ใคร่ครวญต่อเจริญมรรคเบื้องสูงต่อ พอถึงหัวเข่าได้เป็นพระสกทาคามี เสือมันไม่หยุดเนี่ยกินไปเรื่อยก็กินถึงสะโพก หมดไปแล้วเนี่ย ท่อนเอวหมดไปแล้วท่านได้เป็นพระอนาคา กินกินกินไปพอจะกำลังจะควักถึงหัวใจท่านน่ะท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์คาปากเสือโยม แล้วท่านก็อุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นว่าเราเผลอตัวไป ไม่เห็น ไม่ได้เห็นเสือที่มา ป้องกันตัวไม่ทัน ถูกเสือตะปบ ลากขึ้นมาบนหน้าผา เราได้สติจากกัลยาณมิตร เราระลึกถึงศีล ยังอวิปปิสารปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิตั้งขึ้น เดินขึ้นสู่วิปัสสนาญาณทำลายกิเลสและกองทุกข์ยังปฏิสัมภิทาญาณที่ตั้งขึ้น กิจในพระศาสนาเราทำให้จบให้หมดสิ้นแล้ว เราได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนเราได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเป็นต้น แล้วท่านก็ปรินิพพานคาปากเสือ นี่ไง อะไรสำคัญกว่าระหว่างศีลกับชีวิต